โลกเรามีเสรีให้ทุกทุกคน จะทำหรือคิดอะไร แต่ในสิ่งที่ทำที่คิดในใจ จะเป็นในทางที่ดี จะทำให้เธอนั้นดี จะคิดและทำในสิ่งดี
สวัสดีค่ะ พบกับความสนุกและความคิดสร้างสรรค์กับพี่คาเรนและรายการเป็นเด็กชอบทำหนูเป็นเด็กชอบทำเพราะชอบทำและสร้างสรรค์แต่สิ่งดีค่ะ น้องๆเคยเห็นแก้วพลาสติกที่ใช้แล้วและพร้อมที่จะเป็นเศษขยะแบบนี้ไหมคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เพราะวันนี้พี่เภามีความคิดสร้างสรรค์ และจะเนรมิตให้กลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าแก้วพลาสติกสารพัดประโยชน์นั่นเองค่ะ รับรองว่าน่ารักและใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ แน่นอนเลยค่ะ ตามไปดูพี่เภากันเลยค่ะ
วันนี้พี่เภาจะมาสอนน้องๆทำงานประดิษฐ์ที่ง่ายแสนง่ายค่ะนั่นก็คือเจ้ากระถางต้นไม้สารพัดประโยชน์นั่นเองนะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะฮึบ ฮึบ อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้ แก้วน้ำพลาสติกทุกขนาดทุกสีเลยจ้า กระดาษสีสำหรับตกแต่งหรือรูปภาพก็ได้นะ เทปกาวสองหน้าแบบบางสำหรับใช้ยึด สีเมจิกและไม้ประดับขนาดเล็กใช้สำหรับตกแต่งเพิ่มเติม สุดท้ายจินตนาการบวกกับความคิดสร้างสรรค์จากนั้นก็ลงมือประดิษฐ์กันเลย น้องๆ คะ การทำงานประดิษฐ์ของเราในวันนี้เป็นการ reuse แก้วน้ำพลาสติกค่ะ คำว่า reuse นั้นหมายถึงการนำกลับมาใช้ใหม่ โดยไม่มีการแปลสภาพใดๆ เหมือนกับการนำแก้วน้ำพลาสติกมาทำเป็นกระถางต้นไม้ แบบนี้ค่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เภาจะสอนน้องๆทำ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากให้น้องๆนำแก้วน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วไปล้างให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง น้องๆก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำรูปภาพจากนิตยสารที่เราชอบมากมาเป็นลายของแก้วน้ำหรือว่าจะใช้เป็นรูปภาพของเราก็ได้นะคะ พี่เภาเลือกใช้รูปของพี่เภาเอง ทีนี้มาดูวิธีการติดกันบ้างค่ะ ให้น้องๆนะนำรูปภาพที่เราได้ มาติดเทปสองหน้าแบบบางค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ แกะออก นำทั้งสองชิ้นประกบเข้าด้วยกันค่ะ ได้แล้วค่ะน้องๆ ด้านนี้จะเป็นรูปหน้าของพี่เภานะ แต่ว่าอีกด้านนึงเนี่ย ยังไม่มีเลยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นติดรูปพี่คาเรนลงไปดีกว่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะน้องๆมาดูด้านหน้าติดโบหน่อยดีกว่า เป็นหน้าของพี่เภาค่ะส่วนด้านหลัง เป็นรูปของพี่คาเรนค่ะน้องๆจะเลือกเป็นหน้าก็ได้นะหรือว่าจะใช้กระดาษตกแต่งก็ได้ค่ะอีกแบบหนึ่งที่พี่เภาทำมาเป็นตัวอย่างนะคะเป็นรูปนี้เลย ธงชาติไทยค่ะทีนี้เราลองเอาต้นไม้มาใส่ดูดีกว่านะว่าจะน่ารักขนาดไหน นี่เรียบร้อยแล้วก็น่ารักทั้งสองอย่างเลยนะคะและน้องๆทางบ้านลองทำดูนะรับรองว่าเราจะได้ใช้ประโยชน์จากแก้วน้ำพลาสติกอย่างแน่นอนค่ะ
แก้วน้ำพลาสติกรีไซเคิลนอกจากจะเป็นการนำกลับมาใช้ซ้ำยังเป็นการปลูกฝังความรับผิดชอบและความรักต่อสิ่งแวดล้อมให้กับเด็กๆด้วยค่ะ เพราะว่าความรักย่อมผูกพันทุกสิ่งไว้ให้สมบูรณ์ค่ะ พี่คาเรนภูมิใจกับนักอนุรักษ์ตัวน้อยมากๆเลยค่ะพี่คาเรนขอมอบโล่เด็กดีให้กับทุกคนนะคะ และถ้าน้องๆสร้างสรรค์เสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาที่นี่เลยค่ะรายการเป็นเด็กตู้ปน25 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000รวมทั้งอีเมลแล้วก็ Facebook ของพวกเราด้วยค่ะมีของขวัญสำหรับคนเก่งที่ส่งเข้ามาทุกคนเลยอะค่ะและครั้งหน้าพี่คาเรนกับพี่เภาจะพาน้องๆสร้างสรรค์ผลงานอะไรอีกนั้นต้องติดตามดูนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ผลงานชิ้นต่อไปพบกับเมืองจำลองรีไซเคิลแล้วมาสนุกด้วยกันนะคะ
รายการเป็นเด็กสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย